กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับกับผมนายวรเชษฐ์ อสิพงษ์นะครับ รหัสนักศึกษา หก สี่ สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า หก ครับผม วันนี้จะมาพูดถึงนะครับเทคโนโลยีนะครับในการแปรสภาพและรีไซเคิลขยะมูลฝอยครับ การดำเนินงานเกี่ยวกับการ แปรสภาพขยะมูลฝอยนะครับ ในปัจจุบันมนุษย์มีการใช้ทรัพยากรนะครับอย่างฟุ่มเฟือยนะครับ ถูกใช้ไปอย่าง ไม่รู้คุณค่านะครับผมที่ตามมาก็คือทำให้เกิดมลพิษจากขยะมูลฝอยนะครับผมซึ่งมีการตรวจสอบจากขยะมูลฝอยแล้วพบว่าขยะมูลฝอยบางอย่างนะครับสามารถนำกลับมาใช้ใหม่หรือแปรสภาพได้นะครับ ดังนั้นการคัดแยกขยะมูลฝอยจึงจำ จึงจำเป็นนะครับ สิ่งที่สำคัญในการที่จะนำวัสดุนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ หรือนำมาแปรสภาพนะครับ เพื่อลดขยะมูลฝอยที่จะทำให้เกิดมลพิษครับผม วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อเปลี่ยนคุณลักษณะทางกายภาพ ของขยะมูลฝอยนะครับ เพื่อ คัดแยกขยะมูลฝอยนะครับได้ง่ายขึ้นนะครับ สอง เพื่อคัดแยกเอาขยะมูลฝอยนะครับของ ออกจากสารปนเปื้อนนะครับจำเพาะของพวกกองขยะนะครับ แนวทางในการคัดแยกขยะนั้นมีได้หลายแนวทางครับ โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มดังนี้นะครับ หนึ่ง นำวัสดุมาใช้ใหม่นะครับ เช่นพลาสติกไม้เป็นต้นนะครับ สอง การแปรรูปนะครับเพื่อเป็นพลังงานนะครับ สาม การนำขยะมูลฝอยไปปรับสภาพให้มีประโยชน์ต่อการบำรุงดินครับผม ขั้นตอนในการคัดแยกขยะนะครับ ก็จะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการคัดขยะคัดแยกขยะด้วยคนนะครับ การคัดแยกขยะมูลฝอยด้วยคนเป็นการแปรรูปนะครับ หรือการคัดแยกขยะมูลฝอยที่มีขนาดใหญ่ เช่นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเฟอร์นิเจอร์นะครับ และขยะอันตรายหรือขยะที่เกิดจากอุตสาหกรรมบางอย่างนะครับ สามารถที่จะคัดแยกออกจากของเสียประเภทอื่นก่อนที่จะนำไป กำจัดและมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ คือไม่เหมาะกับขยะที่มีปริมาณมากนะครับ การ แยกขยะมูลฝอยที่สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้ หรือขยะมูลฝอยที่สามารถนำไปแปรรูปได้ ดังนั้นวิธีการแยกขยะมูลฝอยโดยใช้คนเหมาะ กับขยะมูลฝอยที่มีน้ำหนัก น้อยกว่า ยี่สิบ ตันต่อวันครับผม ต่อมานะครับ เครื่องจักรนะครับที่ใช้ในการลดขนาดของขยะมูลฝอยนะครับ สามารถแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทนะครับผม หนึ่ง การลดขนาดนะครับเป็นหน่วยที่ใช้ในการลดขนาดของวัสดุนะครับในขยะมูลฝอยนะครับ เพื่อนำวัสดุนั้นไปใช้โดยตรงนะครับ เช่นการทำวัสดุคลุมดินหรือเป็นวัสดุในการหมักปุ๋ยนะครับ และวัสดุปรับปรุงดินนะครับ หรือกระบวนการบางอย่างของ บางส่วนของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่นะครับ การลดขนาดขยะนะครับจึงมีความสำคัญนะครับในการ ในกระบวนการนะครับคัดแยกขยะโดยใช้เครื่องจักรนะครับ เราสามารถแบ่งขนาดของขยะออกเป็น สอง แบบนะก็คือแบบหยาบและแบบละเอียดครับผม ในส่วนของแบบหยาบนะครับหรือแบบปกติมักจะมีขนาดที่ มากกว่านะครับหรือใหญ่กว่า สิบเซนติเมตรครับผม ถ้านอกเหนือจากนี้ก็จะขึ้นอยู่กับข้อกำหนดของผู้ใช้นะครับ เช่น การนำกลับไปทำเป็นโลหะอลูมิเนียมหรือพลาสติกนะครับ ต่อมานะครับแบบละเอียดครับผมส่วนมากจะนำส่งไปที่โรงงานแปรรูปสิ่งปฏิกูลนะครับ หรือ ไอ้พวกแบบละเอียดที่มีขนาดที่เล็กกว่า สิบเซนติเมตรนะครับ มักจะถูกนำไปผลิตเชื้อ ผลิตเชื้อเพลิงจากการหมักครับผม เครื่องลดขนาดสามารถแบ่งเป็น สาม ประเภทดังนี้นะครับผม หนึ่ง Hammer Mill นะครับสามารถแบ่งออกเป็น สอง ประเภทโดยการ แบ่งตามพื้นฐานการวางใบพัดหรือ คือแบบแนวนอนและแบบแนวตั้งนะครับมี สอง แบบนะครับผมส่วนใหญ่จะนิยมใช้ในแบบแนวนอนมากกว่านะครับทั้งสองประเภท จะมีค้อนนะครับในการหมุนอยู่ภายในเครื่องบดนะครับทำให้ขยะมีขนาดเล็กลง หรือกลายเป็นกลายเป็นการลดขนาดขยะโดยการใช้ค้อนติดครับโรตารี่ครับผม Hammer Mill นะครับแบบนอนนะครับมักเหมาะสมกับการใช้ในงานแบบ ความเร็วในการหมุนอยู่ในช่วงที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับผม วัตถุจะถูกส่งลงไปในช่องป้อนของเครื่องบดครับ จากนั้นจะถูกค้อน บดตัดนะครับ โดยการหมุนของแกนกลางครับ เครื่องจนกว่าจะมีขนาดเล็ก และตกลงมาอย่างตะแกรงหรือสายพานด้านล่างของตัวเครื่องนะครับผม ต่อมานะครับแบบตั้งนะครับวัต วัตถุจะถูกป้อนเข้าในเครื่องบดนะครับ แบบแนวตั้งขนานกับแกนนะครับ หรือว่าเพลานะครับ และสัมพันธ์และสัมพันธ์กับการทำงานของค้อนนะครับที่หมุนอยู่ โดยวัตถุจะถูกบดหั่นตามเวลาของมันนะครับ แล้วถูกปล่อยลงมายังด้านล่างของเครื่องนะครับผม ต่อมาครับเครื่องหั่นแบบเฉือนนะครับ มีลักษณะการทำงานเหมือนอ การตัดด้วยกรรไกรครับผม มีความเร็วในการหมุนนั้นค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ แต่แรงบิดสูงนะครับผมกลไก กลไกหลักก็คือมีเครื่องติดตั้งอยู่กับเพลานะครับ แต่ละตัวเพื่อฉีกและตัดวัสดุนะครับ โดยการทำงานของเครื่องตัดนะครับ มี ความเร็วการหมุนอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ รอบต่อนาทีครับผมการตัดแบบนี้ไม่เหมาะสมกับวัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูงครับ เช่นพวกยางพวกนี้ครับผม ต่อมานะครับเครื่องย่อยไม้นะครับ ใช้สำหรับตัดย่อยกิ่งไม้หรือท่อนไม้ครับ รวมทั้งชิ้นไม้ต่างๆครับผม ให้เป็นชิ้นเล็กนะครับสำหรับนำไปใช้ ใน ส่วนประกอบของปุ๋ยหมักนะครับ เชื้อเพลิง หรือวัสดุคลุมดินครับผม ต่อมานะครับเครื่องจักรสำหรับการแยกตามองค์ประกอบนะครับ การแยกตามขนาดไซส์นะครับ บางครั้ง การแยกตามขนาด เรียกว่านะครับ การร่อนแยกนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อ แยกวัสดุตามขนาดโดยอาศัยการทำวัสดุนะครับที่ต้องการคัดแยกผ่านไปบนช่องเปิดที่มีขนาดต่างๆนะครับผม และมีวัสดุขนาดที่เล็กกว่าก็จะล่วงลงผ่าน ล่วงผ่านช่องเปิดนะครับ ขณะที่วัสดุที่มีขนาดใหญ่กว่าก็จะไหลผ่านไปสู่การร่อนแยกในขั้นตอนต่อไปครับผม ซึ่งการร่อนหรือการแยกนะครับก็จะมี การร่อนดังนี้ครับผม แบบที่หนึ่งนะครับ เครื่องร่อนแบบสั่นนะครับ ลักษณะตัวเครื่องจะมีตะแกรงเอียงสั่นนับในแนวหัวท้ายนะครับทำให้วัสดุไหลผ่านช่องเปิดจากหัวไปท้ายอย่างช้าๆนะครับ และลอดผ่านรูตะแกรงนะครับ ไปตามระยะทางเคลื่อนที่นะครับผม ส่วนใหญ่ใช้ในการแยกวัสดุแห้งนะครับ เช่นแก้วและโลหะนะครับผม สอง เครื่องร่อนแบบถังหมุนนะครับ ลักษณะเป็นวงกลมหมุน วางเอียงจากหัวไปท้ายนะครับ โดยผนังของถังนี้มีช่องเปิดขนาดต่างๆนะครับ ไล่จากเหล็กไปใหญ่จะไล่จากเล็กไปใหญ่นะครับ ตามแนวหัวท้ายนะครับ เพื่อวัสดุลอดลอดผ่านนะครับผม วัสดุจะเคลื่อนที่ไปด้วยการหมุนของ ตัวถังนะครับ และความลาดเอียงของถังนะครับ แบบที่สามนะครับ เครื่องร่อนแบบจานนะครับ จะประกอบไปด้วย จานหมุนบนแกนนะครับ ซึ่งจะหมุนไปในทิศทางเดียวกับ เพื่อ พาวัสดุนะครับจาก หัวไปท้ายนะครับของเครื่องร่อน โดยวัสดุที่มีขนาดเล็กกว่าครับช่องว่าง ระหว่างจานนะครับ ก็จะร่วงลงสู่ข้างล่างนะครับผม และวัสดุที่มีขนาดใหญ่ก็จะเคลื่อนผ่านไปนะครับ ระบบนี้สามารถที่จะปรับช่อง ช่องห่างนะครับ ระหว่างจานได้นะครับ เพื่อแยกวัสดุได้หลายขนาดครับผม ต่อมานะครับการแยกตามความหนาแน่นและความเฉื่อยนะครับผม เป็นเทคนิคที่ใช้แยกขยะออกจากกันโดยใช้หลักการของความแตกต่างนะครับของความหนาแน่นนะครับ และลักษณะของการใช้เครื่องในอากาศนะครับผม การเคลื่อนในอากาศครับ การแยกนี้จะ แยกวัสดุออกเป็นสองส่วนครับ คือส่วนที่เบาได้แก่กระดาษพลาสติกนะครับ ส่วนที่หนักก็จะได้แก่พวกโลหะไม้นะครับผม เครื่องมือที่ใช้ในการคัดแยกโดยใช้ความหนาแน่นนะครับและความเฉื่อยหลักๆ จะแบ่งประเภทออกดังต่อไปนี้ครับผม การแยกขยะโดยใช้อากาศหรือว่าลมนะครับ นิยมใช้มากที่สุดในการแยกขยะที่ถูกลดขนาด มาแล้วนะครับ จะตกลงสู่ท่อแนวดิ่งนะครับ จากนั้นลมที่เคลื่อนที่นะครับจากส่วนล่างของ ลำเลียงขึ้นสู่ข้างบนนะครับ พาเอาวัสดุที่มีขนาดเบากว่านะครับ ตามขึ้นไปสู่ในส่วนของ สายลำเลียงครับ ซึ่งจากแรงลมนี้ไม่สามารถที่จะพาเอาวัสดุที่มีน้ำหนักมากขึ้นไปได้นะครับ ก็จะตกลงสู่ ส่วนล่างของสายลำเลียงครับ สามารถควบคุมนะครับ ส่วนระหว่างวัตถุนะครับที่มีน้ำหนักเบาและหนักนะครับผม ต่อมานะครับสโน สโตเนอร์หรือเครื่องสั่นสะเทือนนะครับ ใช้แยกพวกก้อนหินนะครับ วัสดุที่มีน้ำหนักมากออกจากขยะเดิมนะครับทำขึ้นเพื่อใช้ในการ กิจการนะครับเหมืองแร่นะครับ ประกอบไปด้วยโต๊ะแคบยาววางในแนวระดับเอียงนะครับ ให้ความสั่นสะเทือนในทิศทางตัดขวางของการเคลื่อนที่นะครับ ขยะจะถูกคัดแยกไปตามความหนาแน่นนะครับ ส่วนที่ ส่วนที่เบากว่านะครับ ก็จะอยู่ในด้านที่มีความสั่นสะเทือนนะครับ มากกว่าส่วนที่หนักนะครับผม ต่อมานะครับ การแยกโดยใช้สนามแม่เหล็กนะครับ หลักการทำงานจะอาศัยคุณสมบัติแรงดึงดูดของแม่เหล็กนะครับ วัสดุจะเป็นส่วนประกอบของขยะนะครับ การแยกโดยใช้แม่เหล็กเป็นเทคนิคที่นิยมใช้มากนะครับ ในการนำมาแยกขยะจำพวกเหล็กนะครับ และโลออกจากโลหะอื่นๆนะครับผม การแยกเหล็กนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น ดังนี้นะครับ การแยกโดยใช้แม่เหล็กนะครับผมสามารถแยกได้ทั้งประเภทแม่เหล็กถาวรและแม่เหล็กไฟฟ้านะครับผม สองนะครับการแยกการแยกโดยใช้แม่เหล็กไฟฟ้าสถิตนะครับ ใช้แม่เหล็กไฟฟ้าแรงดึงดูดนะครับ ในการแยกวัสดุประเภทที่ไม่มีประจุไฟฟ้า เช่นพวกแก้วพวกพลาสติกและกระดาษออกจากวัสดุประเภทตัวนำไฟฟ้าเช่นโลหะ การแยกโดยใช้กระแสไฟฟ้าสามารถแยกโลหะที่ไม่ใช่เหล็กออกจากอโลหะโดยการเหนี่ยวนำในใน นำให้เกิดกระแสไฟฟ้าในโลหะครับโดยสนามแม่เหล็ก ที่หมุนเรียงกันนะครับผมเรียกกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นระหว่าง การ ที่เกิดขึ้นระหว่างนี้ว่ากระแสไหลวนนะครับผม ต่อมานะครับการแยกโดยใช้แสงหรือว่ารังสีนะครับใช้เทคนิคด้านสเปกโทรสโกนะครับสโคปนะครับผม ร่วมกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สมัยใหม่นะครับในการคัดแยกโดยสามารถแยกสีของแก้วและพลาสติกนะครับและยังสามารถแยกชนิดของเรซินนะครับที่ใช้ทำพลาสติกนะครับโดยกลไกการทำงานจะอาศัยคุณสมบัติในการดูดกลืนแสงนะครับที่ต่างกันของวัตถุนะครับเพื่อแยกสีและวัสดุที่ ทำมาจากแก้วนะครับส่วนของพลาสติกจะใช้แสง near infrared นะครับหรือแสงรังสี X นะครับเพื่อแยกเรซินและใช้แสงในการแยกพลาสติกครับผม ต่อมานะครับเครื่องจักรนะครับสำหรับบด อัดให้มีความหนาแน่นนะเพิ่มขึ้นนะครับการบดอัดขยะครับเป็นการเพิ่มความหนาแน่นของขยะหรือกากของเสียเพื่อกักเก็บและการขนย้ายมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและประหยัดเวลา ประหยัดพื้นที่ครับในการกักเก็บและการขนย้ายนะครับ ชนิดของเครื่อง ชนิดของเครื่องมือในการบดอัดนะครับเป็นเครื่องอัดแท่งขยะนะครับ เพื่อนำไปใช้กับหลุมฝังกลบขยะประเภท แท่งนะครับขยะที่อัดเป็นก้อนนี้สะดวกต่อการขนย้ายนะครับผม ต่อมานะครับเครื่องชั่งนะครับเครื่องชั่งเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับและ จำเป็นอันดับหนึ่งของโรงงานคัดแยกมูลฝอยนะครับเพราะใช้ในการตรวจวัดปริมาณของวัสดุเข้าวัสดุที่ส่งออกขายและวัสดุที่ทิ้งออกนะครับเพื่อทำให้เกิดความสมดุลของน้ำหนักวัสดุสำหรับ การจัดการทางบัญชีและตลาดนะครับ ต่อมานะครับสถานที่เก็บวัสดุนะครับวัสดุที่ถูกแยกและอัดเป็นก้อนพร้อมที่จะจำหน่ายครับแต่ในการจำหน่ายจะต้องมีการสะสมให้มีปริมาณมากนะครับพอที่จะขนส่งในหนึ่งครั้งนะครับ แต่โดยทั่วไปจะมีการกำหนดความถี่ในการขนส่งวัสดุออกขายหรืออาจต้องเก็บไว้เพื่อรอเวลา ที่วัสดุมีราคาสูงได้นะครับ ครับต่อมานะครับก็คือภาพรวมของโรงงานขยะนะครับ การออกแบบนะครับหรือกระบวนการและผังโรงงานคัดแยกขยะมูลฝอยนะครับควรคำนึงถึงปัจจัย ของทางวิศวกรรมนะครับที่ต้องคำนึงถึงมีดังนี้นะครับ หนึ่ง การกำหนดบทบาทและหน้าที่ของโรงงานคัดแยกขยะมูลฝอยนะครับเป็นหน้าที่ของผู้ดูแลด้านนโยบายในพื้นที่จะต้องกำหนดว่าโรงงานคัดแยกขยะมูลฝอยที่ต้องทำหน้าที่คัดแยกขยะมูลฝอยที่ไม่ได้มีการคัดแยกมาก่อนเลย หรือจะรับมูลฝอยที่คัดแยกมาแล้วนะครับเช่นการคัดแยก กระป๋องนะครับการคัดแยกกระป๋องจากกระป๋องอลูมิเนียมนะครับผม สอง กำหนดรายละเอียดนะครับ เป็นการกำหนดบทบาทหน้าที่ของโรงงาน คัดแยกจากผู้ดูแลด้านนโยบายแล้วนะครับ จะต้องหาคุณภาพของวัสดุนะครับ คัดแยก ว่าต้องอมีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ สาม กำหนดกระบวนการคัดแยก วิศวะจะนำข้อมูลความ ต้องการของโรงงานคัดแยกไปกำหนด หรือ เครื่องจักรที่ต้องการใช้นะครับ พัฒนาเป็นแผนผังกระบวนการหรือผังในการไหลของกระบวนการนะครับผม สี่ กระบวนการประเมินอาการประเมินอัตราการเข้านำเข้าของวัสดุนะครับ เมื่อรู้บทบาทหน้าที่ของโรงงานคัดแยกแล้ว จะ ทำให้ทราบประเภทของวัสดุ หรือมูลฝอยที่นำสู่โรงงานนะครับ ขนาดของพื้นที่และ เครื่องจักรที่ต้องการนะครับ ห้า กำหนดและออกแบบผังการใช้พื้นที่ จากข้อมูลของปริมาณวัสดุที่ เข้าและกระบวนการที่ต้องมีในโรงงานก็จะต้องทำให้สามารถประเมินความต้องการของเครื่องจักรนะครับและขนาดของเครื่องจักรต่างๆได้ ซึ่งจะสามารถ นำมาระบุพื้นที่ใช้สอยในโรงงานได้นะครับ หก จัดหาเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่ต้องการใช้นะครับ โดยการ สำรวจของเครื่องจักรนะครับและอุปกรณ์ผู้ผลิตจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ โดยสามารถสำรวจได้จากโรงงานคัดแยกขยะที่มีการดำเนินการแล้วว่าสั่งซื้อเครื่องจักรจากที่ใด นะครับผม เจ็ด นะครับ การควบคุมผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับในการดำเนินงานจากการจัดสร้างโรงงานคัดแยกขยะนะครับ นี้จะต้องเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในขณะที่ก่อสร้างและระยะเวลาการดำเนินการอย่างไรนะครับผม แปด นะครับ ภาพลักษณ์ของพื้นที่ การก่อสร้างโรงงานคัดแยกขยะนั้นเป็นพื้นที่ที่สวยงามรอบข้างนั้น เสียไปนะครับผมซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจหรือความคิดด้านลบต่อโครงการครับผม